จะเดินไม่ไหวแล้วเนี่ยกินขนาดนี้ถามจริง น้ำหนักขึ้นมากี่โลวะไข่มุกจะปิ้นออกมาจากตา <laughs> อิ่มไปแปดวันอะบอกเลย สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Linux ครับผมก็หลายๆคนก็อาจจะงงว่าไอ้ channel ที่นี่มันมีอะไรบ้างเพราะว่ากดติดตามมา ยี่สิบกว่าคนแล้ว ก็ยังไม่รู้ว่าเอ้ยกดติดตามไว้ channel นี้มีคอนเทนต์อะไรก็เดี๋ยวนี้นุกพามาดูคอนเทนต์แรกของเราเลยก็คือชาพาไปกินชานมทุกๆร้านในย่านเมืองทองบอกแล้วโหมันพิเศษมากๆเลยมันพิเศษยังไงก็คือนุกจะนับไข่มุกให้ดูว่าทุกร้านมีไข่มุกกี่เม็ดบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่เพื่อนๆจะได้รู้ถึงความคุณค่านะครับเพื่อนๆงงเชี่ยรู้ทำเชี่ยอะไรวะก็โอเคเดี๋ยวนุกนับให้ดูแล้วกันไปเลยร้านแรกไปชิวๆ สวัสดีครับวันนี้ร้านแรกของเราร้านมิก้าเองมากับชานมที่แรกของเราบอกเลยว่ามันพิเศษอย่างหนึ่งคือมันเป็นแบรนด์ลูกของ After You ด้วยเดี๋ยวนุกขอชิมกันเลยแล้วกันวันนี้ว่าแต่แก้วแรกมันไม่มีไข่มุกอ่ะเดี๋ยวชิมเร็วๆเลยแล้วกัน หืม สดชื่นอร่อยรสชาติมันก็จะหวานๆกลมกล่อมกลมกล่อมนะสไตล์มิก้า ถ้าเกิดใครเคยกินก็อร่อยดีอันนี้คือเมนูบริดลองไปสั่งดูได้นะครับ ไปร้านต่อไปเลยกันเลยอันนี้แก้วแรกไม่มีไข่มุกโอ้เสียดายไม่ได้นับให้ดูเลย ไปร้านต่อไป นะครับมาร้านที่สองของเราร้านสล็อตโบบ้ามาเดี๋ยวเรากินกันว่ามีไข่มุกกี่เม็ดนะ สิบห้าเม็ดแล้วนับแบบนับไปนี่นับมันคือนับในปากอะนะ เรื่องจริง ขอเป็น อร่อยอร่อยมากไข่มุกหนึบมากอร่อยจริงมันจะแบบว่ามีความหนึบหนึบมีความ brown sugar อยู่เยอะมากเลย ถ้าเกิดคนไหนแบบว่าชอบว่าชานมไม่ไม่หวานมากเกินไปแล้วก็แบบว่าไข่มุกหวานๆเนี่ยอันนี้ขายเนี้ย อันนี้แนะนำเลยแล้วก็ นี่เห็นไหมราคาถูกมากแค่สิบห้าบาทเองเพื่อนๆลองไปลองดูอยู่ตรงอันนี้ร้านนี้อยู่ตรงเมืองทองถนนวอลสตรีทมาตามได้ตรงข้ามกับคอนโดเอ็มโซไซตี้นะทุกคนมาลองได้เดี๋ยวเดินไปนับไปได้ไหมอันนี้เดี๋ยวเกะกะหน้าร้านเขาโอเคเดินไปนับไปนะ เอาตรงป่ะ ไม่น่ากินข้าวมาก่อนเลยแม่งอิ่มมากเลยนะไข่มุกน้ำปากเลย อิ่มมากเลยไม่กินข้าวกินอันนี้แม่งสองร้านแล้วแบบแน่นมากเลย สามสิบเม็ดแล้ว นี่ วันนี้ร้านนี้ไข่มุกเยอะจริงทุกคนมาลองได้สล็อตโบบ้า เด็ดจริง มา เดินแล้วจุกขอนั่งนับแล้วกัน ไข่มุกเยอะมากเยอะจริง ตอนนี้นับมาหกสิบเม็ดแล้ว นี่ถามจริงว่าคนขายเขาแบบจะรู้ไหมว่าแบบเออว่าเราว่าว่าร้านเขาอ่ะมีไข่มุกกี่เม็ดนี่คือมานับแทนเขาเลยนะคนขายเขาไงอยากรู้เออที่เขาตักทุกวันเนี่ยมันแก้วละกี่เม็ดหลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันเท่ากันเหรอวะคือในความคิดนุวันนุคิดว่าแต่ละร้านอ่ะเขาจะมีกระบวยตักของแต่ละร้านใช่ปะก็จะแบบตัก รอบหนึ่งเนี้ยก็จะเป็นปริมาณเฉลี่ยของแต่ละร้านอยู่แล้วก็เลยคิดว่าเออร้านเนี้ยมันเฉลี่ยกี่เม็ดแต่ว่าแบบไม่ได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกร้านนะก็แบบว่าเออเฉลี่ยแล้วกันมันจะได้แบบว่าไม่คลาดเคลื่อนไม่อะไรมากขนาดนั้นแต่คิดว่าตอนแรกเขาให้ฟรีแต่ว่าเกรงใจเขาบอกว่าเออเดี๋ยวรีวิวให้ก่อนไม่เป็นไรครับ โอเคครับใครชอบมาอุดหนุนได้นะสล็อตโบบ้าอร่อยจริงอร่อยมากที่เมืองทองเด็ดสุดๆ คือวันหนึ่งอ่ะกินอ่ะ วันละแก้วใช่ปะ <laughs> อันนี้สองแก้วแล้วยังเหลือหลายร้านเลยที่แบบแน่นวันนี้แน่นแน่นข้าวเย็นไม่ต้องกินละกินอันนี้แทน แล้วโอเคครับสรุปโบบ้าสล็อตมีไข่มุกทั้งหมดแปดสิบสามเม็ดโอเคทุกคนนับจริงจังนับจริงจังมากนับในปากแบบกลัวๆไปกลัวๆมาโอเคครับร้านที่สองหมดแล้วเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปเลยโอเคไปดูกันจุกแล้วค่ะนะ ร้านที่สามร้าน มีความสุขนะอยู่ตรงถนนบอนสตรีทเหมือนกันแล้วก็เมืองทองมาแวะดูได้ก็ตรงข้ามกับวิมโซเซตี้เหมือนกันนั่นแหละโอเคครับ เดี๋ยวมาชิมกันเลยว่ามีไข่มุกกี่เม็ดร้านที่แล้วมันแปดสิบสามเม็ดเดี๋ยวร้านนี้ดูว่ามีกี่เม็ด แก้วที่สามของวันละ เบาหวานจะขึ้นวิทย์อะ สามสิบเม็ดแล้ว สามสิบแล้วนะ หนูไม่ขึ้นอ่ะ อืม เดี๋ยวขอ อ่านับจากไอ้แก้วอะจากที่นับไว้เมื่อกี้นับไว้เมื่อกี้คือสี่สิบสองเม็ดอันนี้ก็มีอันจำนวนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดอีกแปดเม็ดสี่สองบวกแปดเป็นห้าสิบเม็ดร้านนี้มีห้าสิบเม็ดนะทุกคนมีความสุขโอเคมาร้านนี้ได้เลยที่เมืองทองตรงถนนบอนสตรีทป๊อปปูล่านะตรงนี้ก็เข้ามาได้เลยแล้วก็ร้านอยู่ตรงข้ามกับคอนโดโซซายตี้เหมือนที่บอกไว้โอเคอันร้านที่สองเอ้ยร้านที่สามแล้วเดี๋ยวไปร้านที่สี่กันเลยดีกว่าว่าพาไปร้านไหนไปเดินไปกินไปไม่เดินไปเรื่อยๆนี่แหละ ตอนนี้อันดับแรกที่เรารีวิวมาวันนี้ร้านแรกก็คือสลัดโบบามีไข่มุกทั้งหมดแปดสิบสามเม็ดแล้วก็ร้านอ่ามีความสุขมีไข่มุกทั้งหมดห้าสิบเม็ดนะครับผมอ่าเราไปดูร้านนู้นว่ามีร้านต่อไปเนี่ยมีไข่มุกกี่เม็ดไปดูกันเลย จะเดินไม่ไหวแล้วเนี่ยกินจนแบบไข่มุกจะปิ้นออกมาจากตา <laughs> กินขนาดนี้ถามจริง น้ำหนักขึ้นมากี่โลวะกินไปแปดวันอะบอกเลย อ่ะครับวันนี้ร้านที่สี่ของเราก็คือร้านกิโกะนั่นเองกิโกชาเดี๋ยววันนี้นุ้งมานับให้ดูว่ามีไข่มุกกี่เม็ดนะเราลองดูกันว่าไข่มุกมันจะเท่ากับสองร้านที่แล้วหรือเปล่านะมาดูกัน แน่นท้องมากมากเลย แน่นไม่ไหวแล้ว อย่าบอก ตอนนี้ภาพที่ลอยมาคือแบบ ภาพตัวเองที่แบบฉีดอินซูลินอยู่ ลดระดับน้ำตาลในเลือด โอเค กินไม่หมดแน่ๆเลย แก้วสุดท้ายไม่ไหวจริง คนผู้ชมทุกคนไม่ไหวจริง ขอโทษ แน่นมากแน่นโอะ กินเยอะมาก เอาไงดี โอเคครับ คลิปนี้ก็ <laughs> ขอแค่นี้ก่อนนะ เพราะว่านุกเริ่มไม่ไหวแล้ว ขอโทษด้วยทุกคน โอเคขอบ ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ติดตามดูนุกมาจนจบคลิปนะครับ ก็ขอบคุณมากเลย แล้วก็คลิปนี้สอนให้นุกรู้ว่า คนเราไม่ควรกินชานมไข่มุกเกินวันละสี่แก้ว <laughs> เดี๋ยวจุกตายเหมือนนุกเหมือนกัน ก็ขอบคุณมากเลยที่ติดตามดูกันมา แล้วก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลย ถ้าเกิดใครชอบการรีวิวชานมก็ดูใน Instagram ชาบิรีวิวของนุกได้ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากดูนุกเล่นเกมก็ดูในที่ Facebook แฟนแฟนเพจ Linux เหมือนกันครับผมก็ขอบคุณครับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามด้วย บ๊ายบาย